กรรมที่มีการเคลื่อน ย้ายคนข้ามจังหวัดของหน่วยงานที่มีคนเป็นจำนวนมากนะครับเช่นค่ายทหารเรือนจำโรงเรียนหรือหากจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายเราจะต้องมีมาตรการในการป้องกันการ แพร่ของโรครวมถึงการจำกัดการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวด้วยนะครับ 5.7 ให้ทุกหน่วยงานได้พิจารณามาตรการเลื่อนเวลาในการทำงานและการทำงานที่บ้าน และส่งเสริมให้มีการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตเช่นการประชุมทางไกลโดยให้หน่วยงานราชการทุกหน่วยทำแผนการทำงานจากบ้านและรายงานผลการปฏิบัติต่อศูนย์ 5.8 ให้ผู้ว่าจังหวัดผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโดยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดและคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร ได้ใช้อำนาจตามพรบโรคติดต่อพ.ศ. 2558 มาตรา 35 เพื่อจำกัดดูแลการเคลื่อนย้ายนะครับที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาด หรือกำหนดมาตรการที่เหมาะสมอื่นๆในการจำกัดพื้นที่เสี่ยงตามข้อมูลที่มีการแพร่ระบาดและแจ้งมาตรการที่จะดำเนินการต่อศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้รับทราบนะครับให้ความเห็นชอบโดยเร็วพร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกวัน 5.9 ให้เร่งดำเนินการจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการควบคุมโรคในทุกอำเภอเขตหมู่บ้านให้ครอบคลุมทุกพื้นที่โดยด่วนและให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับในการดำเนินการเฝ้าระวัง 6. ด้านมาตรการการช่วยเหลือเยียวยานะครับได้แก่กลุ่มธุรกิจโรงงานสถานประกอบการโรงแรมและธุรกิจเกี่ยวเนื่องด้านการท่องเที่ยวและให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์กระทรวงแรงงานกระทรวงอุตสาหกรรม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาหามาตรการรองรับ เพื่อจะช่วยเหลือธุรกิจที่รับผลกระทบในกรณีที่ต้องชะลอการเลิกออฟพนักงานลูกจ้างอาทิมาตรการช่วยเหลือการลดราคาห้องพักของธุรกิจโรงแรมกลุ่มประชาชนที่รับผลกระทบทางเศรษฐกิจได้ให้กระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้พิจารณามาตรการในการให้ความช่วยเหลือจากประชาชนที่รับผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับรับฟังข้อร้องเรียนหรือข้อ ที่ต้องการให้ช่วยเหลือนะครับความเดือดร้อน เราต้องดูแลเรื่องของภาระในการผ่อนชำระด้วยนะครับเช่นรถจักรยานยนต์นะครับมีการเช่ากันอยู่ในปัจจุบันทั้งนี้ก็เพื่อให้สถาบันการเงินได้มีการผ่อนผันการชำระค่างวดรวมถึงประชาชนที่ประกอบอาชีพต่างๆที่อยู่นอกระบบนะครับเช่นพ่อค้าแม่ค้าลูกจ้างรายวันเป็นต้น สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่รับผลกระทบและพิจารณามาตรการเพื่อนำเสนอเพื่อเป็นมาตรการบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์การแพร่ระบาดในระยะที่ 2 ต่อไปให้กระทรวงการคลังกระทรวงยุติธรรมกระทรวงพาณิชย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการดูแลอย่างเข้มงวดในเรื่องที่เกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 เช่นหนี้นอกระบบการบังคับคดีการขายฝากเป็นต้นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ทั้งนี้สำหรับมาตรการของรัฐบาลเพื่อจะรองรับผลกระทบที่สืบเนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคที่เคยเข้าคณะรัฐมนตรีไปแล้ว ก็ขอให้ศูนย์ข้อมูลโควิดนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในช่องทางต่างๆต่อไป หลายอย่างหลายมาตรการเหล่านี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติต้องไปดำเนินการภายใต้ความรับผิดชอบให้เกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดนะครับทั้งหมดนี้นะครับที่กล่าวเรียนให้ทราบนั้นก็คือว่าเราอยู่ในระหว่างที่เราจะต้องสกัดกั้นนะครับการแพร่เชื้อจากต่างประเทศและสกัดกั้นการแพร่กระจายในประเทศให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะเราต้องควบคุมสถานการณ์ชะลอให้อยู่ในที่2ให้นานที่สุดเพราะฉะนั้นจะมีมาตรการเพิ่มเติมมาตามลำดับนะครับวันนี้มีแค่นี้วันหน้าอาจจะมีมากขึ้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดในประเทศของเรานะครับเราจะต้องใช้มาตรการในการควบคุมป้องกันรักษาและมีการสื่อสารทุกๆด้าน และเราก็ถือว่าการแก้ไขปัญหาโควิด -19 นั้นมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งสำหรับประเทศไทยในเวลานี้นะครับ เนื่องจากมีผลกระทบต่อชีวิตและประชาชนโดยตรง และเมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคบรรเทาลงแล้วรัฐบาลก็จำเป็นต้องดำเนินการฟื้นฟูผลกระทบด้านอื่นอีกด้วยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในด้านเศรษฐกิจต่อไป ทั้งนี้รัฐบาลจะประเมินสถานการณ์โควิด -19 ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศอย่างต่อเนื่องรวมถึงปัญหาเศรษฐกิจรายวันอย่างใกล้ชิดและรอบคอบนะครับเพื่อเตรียมพร้อมรับมือปรับหรือเพิ่มมาตรการต่างๆให้เกิดความเหมาะสมสอดคล้องสถานการณ์ต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ